ติดตามจัก 500ครับ 500หลายโพดบ่สลองหมูหันเลยตัวนึง
เฮ้ยเรียกหลาย
แม่น
โหดฮะ
ทุ่มเทเลย เพื่อ FC คนดู <laughs> สลองหมูหันเลยตัวนึงครับ
เฮ้ย ฝากให้ผมซอยกันซอยกันเห็น
รีจอยชวนหิวเนี่ยผมขึ้นมาให้เบิ่งเลย
ดูว่า
เนี่ย ตัวนี้ละเพจนี้500ผู้ติดตามนะครับ
500 แล้ววะ
ผม จัดหมูหันเลยกินนั่นบ่ หมูหัน
กินกิน บ่พลาดบ่พลาด
อย่าลืมด้วยครับอ่ะ
สวัสดีครับผมอาหลง Channel นะครับพรุ่งนี้ไม่ซาแต่วันนี้ Channel นะครับผมครับผมวันนี้เรากลับมาครับ
รีจอยชวนหิวครับ
ครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมพิมพ์ภาษาไทย
ครับ
เห็นเลยครับผม
รีจอยชวนหิวภาษาไทยครับ
ครับผมวันนี้เราก็สิพามากินตำซั่วเนาะพริก20เม็ดครับผม
โอ้เป็นกำ
แม่นั่นล่ะตำเองครับผมตำเองตำเองฝีมือไอ้จอยเราตำ
โยใส่เป็นกำเนาะ
ผักกับก็คือผักยังไง
ผักสลัด
สลัดแล้วก็ปิ้งไข่แล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งปีกไก่ครับผมอย่างละ2ไม้ครับคนละไม้เนาะแล้วก็ปิ้งตับครับผมแล้วก็ชาเย็นครับผม
ประหยัดงบประหยัดงบ
<laughs> กินแก้เผ็ดนะ ครับผมสลับอารมณ์กับผมไม่สลับอ่ะสำหรับคนที่เบิ่งคลิปไม่บริจาคลองเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ครับ
ครับผมไม่ต้องอย่างไรนะมากินกันเลยไหมกิน ออกยากิ
โอ้ครับว่า เอาได้ครับคำแรกแหงหมานนะตัวนี้
ยังหวานอยู่เลย โอ้แดงบานอย่างเนาะ หน้าสาวถ้วยน้อยเนาะ <laughs> ถ้วยน้อยมา
ดูการดูการ กะแล้วแรงเลย
ปิ้งตับเนี่ย ตับอร่อย ใส่ผักหน่อยไหม
สมพักสมพัก ใส่สมพักพ่อมพี่น้อง นัว ส้มผักกาดนะครับ
เก็บง่ายไปยังคนอ่ะ
ดูดขึ้นเลย <laughs> ฝากติดตามช่อง YouTube หน่อยด้วยครับเด้อ รีจอยชวนหิวครับ คนติดตามกัน <laughs> ไล่ล้อ
ใคร
ฝาก FC อาหลงมาติดตามให้หน่อยเด้อครับเด้อ
นี่ลงคลิปอยู่มาซ่อน
<laughs> ได้ลงหากันได้เห็ดหากันได้เห็ดคลิป ซิมเบิ่งกันนะตับ
อืม
ครับ
กินเรื่อยเนี่ย เผ็ดแน่นอน
พอดีนะ
เฮ้ย
กำไส้เลยหมกเผ็ดแห้ง จักเม็ดบ่ได้นับ
อืมยำกับตัวเผ็ด
มันหอมนะหมกเผ็ดแห้งนะ
แม่นอยู่
มันหอม นี่ ใส่มือหน่อยเด้อ
เอาเลยเลย
ม้วนๆหักล้างมาแล้วเนาะ
อื
<chuckles>
ม อืม
เสริมธาตุเหล็ก
ม้วนม้วน
หนาวแล้วเป็นอะไรนะครับพี่น้อง
<laughs> ทางนี้แบบ หนาว
หนาว บัดที่หนาวก็หนาวคราวเดียวจ้ะ
นั่นเหรอ ครับใจเป็นชั่วโมงเพื่อจะอาบน้ำแต่เทื่อ
อืมอืม
บีบเด้แกะง่ายๆอยู่
ตอกไข่ก่อนนะ บีบเอาบะ
ง่าย บีบเอาก็ได้ อย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม กดติดตามนะ
สำคัญเลยกดติดตาม <chuckles>
<laughs> กำลังใจถ่ายคลิปต่อๆไป
แมน คนบ่เบิ่งคนบ่มาคอมเมนต์ก็บ่มีกำลังใจเด้
ท้อท้อ
ท้อแม่นท้อ
ตำซั่ว
จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังหั้นนะ ผู้ที่เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์ไปทางที่ดีอยู่ทางที่บ่ดีผมก็ปรับปรุงแก้ไขอยู่ครับ <chuckles> หากส่วนมากก็บ่ค่อยเห็น ทางที่บ่ดีเนาะครับก็ ดีใจหลายดีใจที่
อืม
อ้ายน้องพี่น้องเบิ่งหั้นนะครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยคำนี้เลย เฮ้ย อ้ายมีความคิด
ยัง
ถ้าคนติดตามใน YouTube ติดตามจักคนดีวะ เราสิกินหยัง พี่น้องอยากให้ผมกินหยังครับคอมเมนต์มาเลย
หมูทะ
ติดตามจัก500ครับ500หลายโพดบ่ฉลองหมูหันเลยตัวนึง
เฮ้ยพริกหลาย
แม่น
โหดฮะ
ทุ่มเทเลยเพื่อ
หมูหัน
FC คนดู <chuckles> ฉลองหมูหันเลยตัวนึงครับ
เฮ้ย ฝากเอาซอยกันซอยกันเห็น
รีจอยชวนหิวเนี่ยผมขึ้นมาให้เบิ่งเลยเนี่ยตัวนี้ล่ะเพจนี้500ผู้ติดตามนะครับผม
หมูหัน 500 แล้ววะ
จัดหมูหันเลยกินนั่นบ่
อืมกินกิน
หมูหัน
บ่พลาดบ่พลาด
อย่าลืมด้วยครับอ่ะ หมูกระทะมันอนาคตต้องหมูหัน
เฉยๆใช่ป่ะ
อยากเห็นนั้นอาหลงกับรีจอยกินหมูหันฝากติดตามครับ500ผู้ติดตามฉลองเลย
มันแพงนะมันบ่ได้ค่อยได้กิน
นะ
หวานเลย
ไก่ปะ
ปิ้งแม่น
อ่อน
ปีกไก่ คน
โอ้ย โอ้ คักๆยามนี้ยามไข่มดแดงเด้
อัดอ่ะ
อ่านคลิปก่อนครับบ่
นะเมื่อวานน่ะ แซ่บดี
คิดยากอยู่ได้ครับไข่มดแดง ก้อยบ่
ฮะก้อย เฮ็ดเทื่อแรกนะ
ซื้อหมดเผื่อคนดูครับแต่ก็บ่ท้อ
น่ะลงทุน เฮ็ดไปนี่ยังบ่ได้เงินนำเขาอยู่
<laughs> สปอนเซอร์บ่เข้าบ่เนาะ
บ่ดัง
ปลาดงปลาแดก บ่เข้าบ่ปลาแดกนะ ตำซุมื้อรถเป็นจั่งใดเนาะ <laughs>
อืม
นี่ก็ ตำใส่อั่นปลาแดกในตึกเขาครับ ร้านค้าเขา บ่บอกดอกว่าผ้าหยังผ้าสีหยังหักผ้าสีแดง
อ่ะ <laughs>
<laughs> เหนียวแท้ อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อครับผู้ใดอย่าดราม่าได้
อะไรกินสองคนนะ
อืม
<laughs> อืม
อื้อฮือ เหนียวแท้
อืม
ตำปานนี้คิดว่าสิบ่เบิดนะ อืม เบิดอีหลี
หิวข้าวนำเลย
อืม
พอดี
อืม กินผักเก่งทางนี้
โอ้เหนียวเผ็ด <laughs> หอม
คำโตๆเลย อืม
เผ็ด ครับผม ไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาหลงนะครับผม แล้วก็ช่องหยังก็
มีจ้อยชวนหิวครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อ ไผอยากให้กินเมนูอิหยังก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อ บ๊ายบาย